ครับ สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีแล้วนะครับตอนนี้อ่า สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาที นะครับแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ต้องจับหลวงตาเนอะไม่ต้องจับหลวงตาเนอะไม่ต้องจับหลวงตาใครจะจับหลวงตาไม่ได้นะ
ผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายจับไม่ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวท่านจะล้มนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ วางไว้นะครับหลวงตาผ่านแล้วด้านหลังผมเนี่ยวางไว้ได้เลยครับ
สาธุ สาธุสาธุขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง
เอาใส่เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนคุณยาย
แม่ใส่กระเป๋าไว้ก่อนแม่ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
อ่ายกน้ำคุณยาย
เปลี่ยนน้ำไหมเปลี่ยนไหม
จับไว้ก็ได้คุณยายจับไว้ก่อน
จับไหม
อาจารย์อ่าสาธุครับผม คุณยาย นะครับเนาะท่านมาถวายน้ำหลวงตา แล้วก็ท่านมีปัจจัยแบงค์ร้อยนะครับก็ให้ท่านได้เอาใส่ถุงย่ามไว้นะครับแล้วก็จับน้ำนะครับ ก็ได้รับพรจากหลวงตานะครับที่จะทำทุกท่านทุกคน หลายคนหลายท่านบอกว่าหาดูยากนะครับเห็นรอยยิ้มหลวงตา นะครับผมชอบมากนะครับเวลาหลวงตายิ้มเนี่ยผมจะเก็บภาพบรรยากาศนั้นไว้ให้ญาติธรรมของเราได้รับชม นะครับเนาะ จับน้ำพี่จับน้ำก่อนจับน้ำเนี่ยจับจับแพ็คน้ำของเราเนี่ยนี่แม่นี่แม่น้ำครับจับน้ำโอ้ยเดี๋ยว ดีใจนะครับเนาะ สาธุครับผม ผ้านี้ถวายไหมพี่อ๋อถวายครับหลวงตา นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่พี่น้องญาติธรรมของเราได้ อ่าจะได้
ขวดสองขวด
บันทึกไว้นะครับเนาะได้บันทึกไว้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถจะมา
ให้ญาติธรรมของเราได้รับชม
รถเลยก็ได้ครับ
นะครับเนาะ นี่ก็เป็นภาพที่งดงาม อ่า จับน้ำด้วยคุณแม่จับน้ำด้วยน้ำเนี่ยเออนั่นแหละครับ จับน้ำโอเคแล้วครับผมถวายท่านเนาะ อ่ะตัวเล็กก้มเข้ามาอีกเออ
ถวายไหมนะถวายจับซ้อนกันเร็วซ้อนซ้อนเอามือจับสิ
อ่ะซ้อนแล้วจับไว้ได้นั่นแหละครับนั่นแหละสาธุครับผม <laughs> อ่าจุดตรวจ อ่า หน่วยบริการประชาชนนะครับตำรวจทางหลวงแม่เสลียงนะครับเนาะ มาถึงจุดตรวจ หน่วยบริการตำรวจทางหลวงแม่เสลียง
ผู้หญิงต้องนั่งลงนะผู้หญิงต้องนั่งลง
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ อ่า
ยกได้ยก
อ่า
น้ำขึ้นถวายนะครับยกน้ำขึ้นถวายนะครับ
อ่า ท่านไหนที่ผมถ่ายติดรูปญาติธรรมนะครับเนาะติดรูปญาติธรรมก็พี่น้องนะครับก็แคปได้นะครับเนาะ แคปภาพได้ อ่าสาธุสาธุครับผม
ยกน้ำมายก
อ่าเก็บดอกไม้ไว้นะคุณแม่นะดอกไม้เก็บไว้บูชาพระที่บ้านครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะ
นะครับก็ก็ยังเหลืออีกนะครับยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ อยู่ข้างหน้า
ไม่ต้องก้มนะครับ
ห้าสิบเมตรหรอพี่
สองแพ็คต่อกันไว้ จับไว้จับไว้
วางได้เลยนะพี่นะวางลงได้เลยครับหลวงตาผ่านแล้ววางได้นะครับ อ่ะนี่นะครับก็ โรงพยาบาลแม่เสลียงนี่อยู่ข้างหน้านะครับมองเห็นแล้ว นะครับ อ่ะ นะครับ อ่าซึ่ง ตอนนี้นะครับก็เห็นแล้วนะครับนี่ โรงพยาบาลแม่เสลียง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวงมาลัยเก็บไว้นะครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
พนมมือไว้นะครับ ยกยกขึ้นก่อนอ่า
เงยหน้าขึ้นเลยนะครับหลวงตาจะไม่ได้ก้มครับเงยหน้าขึ้นเลย
โอ้ล้มล้มนะคุณแม่ น้ำน้ำพี่จับน้ำก่อนจับน้ำก่อนเออ จับน้ำก่อนนะครับผม อ่าใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่อยู่ข้างหน้า
มีหัวด้วยอ่ะ
อ่า นะครับ โรงพยาบาลแม่เสลียงนะครับนี่ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วครับผม ขณะนี้สิบ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที อ่าสิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้จาริกธุดงค์ มาถึงหน้าโรงพยาบาลแม่เสลียง นะครับ อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ยายทำที่ท่านมารอคุณคุณคุณยายวางได้เลยนะครับเดี๋ยวหนักนะวางได้เลยครับ อ่า
สาธุ
อ่า <laughs> สาธุสาธุครับ อ่าอย่าอย่าอย่าจับเท้าหลวงตานะ เอาเก็บไว้พี่เอาเก็บไว้ เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนพี่ เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้วพนมมือใหม่ เอาแล้วหลวงตาท่านรออ่าพนมมือใหม่ <laughs> สาธุเก็บไว้นะพี่เด้อ อ่า ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับจนถึงที่หมายแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ทางทางเพจ Facebook Live นะครับตั้มดั้มซิ่งและทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับที่ท่านได้ร่วมส่งหลวงตาถึงที่หมายนะครับญาติธรรมเนาะ ท่านจะเข้ามาตรวจร่างกายก่อนนะครับที่โรงพยาบาลนะครับ แม่เสลียงก่อนนะครับเนาะ แล้วก็จะธุดงค์ ไปสวดมนต์ทำวัดเย็นเหมือนเดิมนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับรับชมวันที่สิบสามเดือน มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับที่ได้ถ่ายทอด วันต่อวันนะครับจะทำให้ได้รับชมนะครับ นี่ก็เป็นพยาบาลนะครับที่ท่าน ได้รอหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ ก็เป็นโอกาสดีของพยาบาลเนาะคุณหมอ นะครับได้ รับพรหลวงตา นะครับ นะครับเนาะพี่น้องอย่าทำเยอะมากครับ ที่รอในโรงพยาบาลนี้นะครับเนาะ โรงพยาบาลแม่เสลียงนะครับ อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อ่านี่ก็นายอำเภอ อ่านายอำเภอแม่เสลียง นะครับอ่า อ่าท่านนายอำเภอแม่เสลียง อ่าก็ตอนนี้ส่งหลวงตาถึงที่หมายแล้วนะครับเนาะ อ่า อ่าตอนนี้หลวงตาท่านเข้าไปด้านในแล้วนะครับก็รอฟังคุณหมอ นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านนอก นะครับเนาะเพราะว่าข้างในนี่ก็ให้คุณหมอท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ เดี๋ยวมีข้างหลังมารับพี่แกะเป็นน้ำมงคลได้นะ แกะได้นะแกะได้เลยครับผมแกะได้เลยหลวงตาท่านอนุญาตอยากได้คนละขวดสองขวดได้เลย หลวงตาท่านอนุญาตเออแกะได้เลย นะครับแกะเอาแกะเอาครับแกะเอาเลยไม่ต้องเกรงใจ นะครับ นะครับ ก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ โรงพยาบาลแม่เสลียง นะครับหลังจากที่หลวงตาท่านเข้าไปด้านในแล้วนะครับ นะครับเนาะ อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ